สวัสดีค่ะ ดิฉันนางหวานตาสุทธิกร เป็นประธานกลุ่มฟ้าวันใหม่ ตั้งอยู่ที่ ศาลาหมู่ที่ 4 ตำบลสะเพอำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรค่ะ เราทำน้ำมันสเปรย์น้ำมันกระชาย แล้วก็น้ำมันกระชาย เพราะว่ากระชายเนี่ยมันมีสรรพคุณหลายๆอย่างสรรพคุณมีเรารู้สรรพคุณมาตั้งแต่เล็กๆแล้วค่ะ เล็กๆว่าเป็นชนะตู้หรือว่าอะไรเป็นเชื้อราหรือว่าผิวหนังคันหรือว่ามีดบาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระชายเนี่ยเอาไปทำเป็นน้ำมันแล้วก็สกัดใส่บาดแผล แล้วเราก็เลยนึกถึงช่วงเล็กๆก็เลยเอามาตั้งกลุ่มกันแล้วก็ ผลิตภัณฑ์นำในตามในครัวเรือนนั้นมันจะมีทุกบ้านกระชายเนี่ยเราก็เลยเอามาผสมผสานกับมะกรูดแล้วก็ดอกอัญชันแล้วทำเป็นผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นแล้วก็มาทำใช้ในครัวเรือนเสร็จแล้วบอกว่าใช้กันให้ดีบอกต่อไปเราก็เลยรวบรวมกลุ่มตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาค่ะสเปรย์กระชายนะคะมันมีคุณสมบัติ จากกระชายและกระชายก็มีทำให้ผมแข็งแรง พอใช้แล้วทำให้ผมนุ่มนวล แล้วก็ถ้าเราใช้ไป บ่อยๆครั้งนะผมที่เราขึ้นมาไม่เนี่ยจะกลายจากผมขาวกลายเป็นผมดำเลยค่ะ ค่ะทางกลุ่มเรานะคะก็มีผลิตภัณฑ์หลายตัวค่ะเช่นตัวนี้ก็เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นซึ่งใช้เป็นโทนเนอร์เช็ดเครื่องสำอางผิวหน้าค่ะแล้วก็อีกตัวก็เป็นโลชั่นมันมะพร้าวค่ะทำให้ผิวนุ่มนวล แล้วก็จะมีสินค้าอีกหลายตัวค่ะเช่นน้ำมันบอระเพ็ด ก็ใส่ผม มักผมแก้ผมงอก แล้วก็มีน้ำมันเหลืองน้ำมันเขียวแล้วก็น้ำมันฟักข้าวแล้วก็ยังมีลิปสติกไข่ผึ้งด้วยค่ะ ท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์ทุกตัวของเรานะคะ ติดต่อมาได้ทางเบอร์โทรศัพท์ 087 071 6293 หรือก็ที่ร้านค้าวางจำหน่ายอยู่ที่ร้านค้าชุมชนบ้านทุ่งหัวเลนอยู่ตรง วงเวียนทางเข้า ทุ่งหัวเลนค่ะ